ยกที่สี่
ยกสี่ครับยกนี้สำคัญเลยนะครับ
โอ้ไม่มีเกียร์หลังโอ้ยบวกหมัดน้ำกระจาย
ยกนี้สำคัญแล้วครับ
กาก้าไม่มีเกียร์หลังครับเกียร์หน้าอย่างเดียว
อาจจะมีถึงหงายครับ อาจจะมีถึงหงายแต่ว่า หงายในที่นี้ไม่ทราบว่าใครหงายครับ
โอ้ว้าวครับ <laughs> ตอนนี้ หัวเหอลอดไปนอกเชือกไม่สนใจแล้วครับ
ตั้งรับต่อครับทางด้านเหนือเพชร ไม่ปะทะ
บวกศอกแล้วครับ
แต่ว่าใช้เกมตั้งรับครับ
โอ้ตอนนี้เกมมาเบียดกันแล้วครับอย่างนี้
ก็เถียงเขาไว้ครับเหนือเพชรมีโต้ตลอดนี่ครับ
โอ้โดนก็ไปสองครับ
เล่นเชิงเลยครับ
ยกนี้ออกอาวุธเยอะแล้วครับเหนือเพชร
ยกนี้ คนเหนือดวงเอาเชิงมาเล่นแล้ว โอ้ยเกือบก้านคอ
ใช้ความไว
บีบหัวใจแล้วนะครับ เป็นเกมบีบหัวใจแล้ว เร่งครับกาก้าจะเร่งใน พยายามจะเร่งในครับ
อะไรก็เป็นไปได้ครับมวยไทยไก่เดือย ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
ลูกต่อเนื่อง
ขวางไว้ขวางไว้ นี่ฮะเตะและฉาก เตะแล้วหนีตันไว้ครับ เตะนี่ฮะเตะติดบังแล้วครับกาก้า
ยังเดินอยู่ครับ ใส่มาทั้งลำแล้วครับกาก้า เอาเอา ต่างคนต่างตีกัน
โอ้ว้าว
เร่งยกสองยกสามนี่ยกสี่ก็มีแผ่วให้เห็นแล้วครับกาก้า
เริ่มเริ่มจะช้า เริ่มจะช้าหมดยกสี่ท้ายมาถึงแล้วครับกาก้าเดินต่อครับไม่เดินไม่ได้ อยู่ที่ คนเหนือดวงครับจะทำอย่างไรครับ
โอ้ตอนนี้ เดินเข้าไปโดนครับกาก้าเจอแข้งซ้ายคอยสกัดไว้ครับ มาอีกแล้วครับนี่ครับ
ไปขาหน้านะครับ
อุ้ยหมัดซ้ายไม่ถึงครับ
ต้องเสี่ยงหมัดแล้วครับ
เสียงหมัด
กาก้าเพราะว่าเข่าหรือว่าแข้งนี่ไล่ไม่ทันแล้วครับ
วัด วัดดวงครับ
เอา
กาก้าวัดดวงแล้ว
ต่อยฝันศอก
วัดดวงกันครับ
ต้นน้ำครับหนึ่งนาทีแรกเป็น ช่วงอันตรายเหมือนกัน
นี่ ไม่ใช่เกมที่เด็ดขาด
เวลายังมีเวลายังเหลือไล่ต้อนเข้าไปครับกาก้าต่อยหมัดซ้ายขวา
โอ้โหเก้าครับหนึ่งสองสามสี่ครับ
เอาแล้วแทงเขา ตีเขาเข้าไป ตีเขาเข้าไป สับศอก
อ้าว คนเหนือดวง
ไม่ลงไม่ลงลงไหมโอ้ย
โอ้ไม่ลงครับ
กาก้าเร่งเหยียบมิดเกแล้วครับถ้าเป็นรถยนต์
ก็ด้วยหัวใจแล้วครับเหนือเพชรเองก็ ประคองตัวครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งฮะ
กาก้าต่อยโดนไม่โดนครับน่ากลัวเหมือนกันครับ
โอ้มาอีกแล้วครับอ้าวครับมาครับเจอศอก
บวกกันแล้ว
ออกเลย
บวกกันแล้ว
ไล่เข้าไปไล่เข้าไปต่อยหมัดซ้าย
โอ้
ใครจะโดน
ขวา
โหดูครับ
หนัก
จากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งนี่ครับไล่มา โอ้ดูครับ
แทงเข้าไป
ๆไล่มา
แทงเข้าไป
ไล่มาจะอยู่แล้ว
อังไว้อังไว้
ครับบอกให้กอดไว้
อยู่ตาตุ่มเหมือนกันครับหัวใจกองเชียร์ฝั่งน้ำเงิน
เอาครับ
พลังครับพลังของกาก้า
โอ้โห
พลังของกาก้า ยังทำได้อยู่
โอ้โห
พยายามจะเร่งขึ้นมา
ทีมมวยไทยเจ็ดสีครับยังมีเวลายังไล่ต่อครับ
เราเรียนให้ทราบแล้วครับว่ามวยปูนเสือไม่มีเสมอครับ ไม่มีเสมอครับ มีแต่ผู้แพ้กับผู้ชนะครับ
เอาของกาก้าเริ่มมาสำแดงเดชแล้วครับอ้าวแข้งซ้ายได้
ผมหนักเลย
ไม่มีเสมอครับ มีแต่ผู้ชนะกับผู้แพ้ครับปูนเสือ
หัวใจ
ไล่ทันไหมกาก้า เร่งได้ไหมเร่งทันไหมพยายามเร่งเต็มที่แล้วครับ
มาไม่หยุดมาไม่หยุด จบแล้ว
โอ
จบ้
โอ้ไล่ไม่ทันครับ
แม่ ไปเหนือเพชร ความรุนแรงของการเตะพับนอก ของกาก้านั้นเตะได้แรงมากนะครับนี่เตะพับในอีกครับจากนอกแล้วเข้าใน สายฝนตั้งศอกดันเข้าไปครับภาพช้ามาครับ ดูนะครับฮุกซ้ายครับ เป็นลักษณะต่อยกว้างๆนะครับ ส่งผลให้สายฝนรัตนภานุ แชมป์ปูนเสือตัวล่าสุดครับโดนนับในยกที่สอง เนี่ยครับแล้วหมัดก็มาเป็นพายุครับหนักๆแรงๆ super slow นะครับ ฮุกซ้ายเติมด้วยขวา ซึ่งเป็นลูกถนัดของกาก้า เตะเจาะยางแล้วขว้างกระจกครับ ต่อยแรงมาก ยังหนักแน่นรุนแรงครับ แต่ว่าจังหวะจับแล้วตีสายฝนก็กำลังจะกลับมาเหมือนกันครับแต่ว่าหมัดอันหนักหน่วงของกาก้านั้นเนี่ยครับโดนเกือบสุดนะครับเข้าไปอยู่ในสามเหลี่ยม มีกล้อง จับเข้าไปนั้น เรียกว่าโดนแล้วครับเนี่ยครับเตะพับในพับนอกสลับกัน ยกที่สี่ดูนะครับ พี่เลี้ยงเทรนเนอร์ ปรับแผนให้เสือซ่อนเล็บแก้ไขอย่างไรดูนะครับขวาตรงเข้าคางถึงสุดนะครับ ที่ มุมของกาก้าหลังจากจบคู่นี้สายฝนกับกาก้าดูนะครับ เตะรวบครับอย่างนี้เรียกว่าเตะรวบกาก้าเตะบริเวณข้อพับ เตะตัดล่าง สายฝนเดินเต็มสูบแล้วนะครับยกสี่ แต่ว่านี่เป็นเกมหนัก ภาพจาก super slow ครับ นี่เป็นลูกเตะตัดนะครับ
เนียนมากครับ
ครับ
กลมกลืนเลยครับ แล้วก็ชกมวยไทยมาตั้งแต่เล็กๆเลยครับสำหรับกาก้าจากอลองเวงบันเทิงเมืองใจคนนี้ครับ
อย่ากระพริบตาเด็ดขาดครับ
ครับทั้งคู่นี่บูทั้งคู่นะครับไม่มีบูและบุญนะครับบูอย่างเดียวครับ
ยกแรกก็มีเข่าอ่อนให้เห็นแล้วครับ
โอ้เปิดช่องให้ไม่ได้ครับ ต้องไม่หลวมต้องไม่พลาดเหมือนกันครับมหาการ
ขวาตรงเมื่อสักครู่ของกาก้านั้นทำเอา มหาการคิดหนักเหมือนกันครับ
โอ้ทำท่า
ต้องเก็บคางครับต้องเก็บคางแล้วครับอยู่ใกล้ๆก็ต้องเก็บคางครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้งัดศอกได้ครับงัดก่อนเลยครับงัด
โอ้มีทุกลูกครับ ระยะประชิดยังสร้างจังหวะในการสับศอกได้ ไม่ธรรมดาซะแล้วครับ ในยุคของกาก้าที่ชกปูนเสือนี่แชมป์มวยรอบก็คืออ้วนมีโชคครับ
ก็ เอา ก็แฟนๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของช่องเจ็ด เอช ดี เห็นกันมาแล้วครับสำหรับกาก้าแต่ว่าเดอะเล็กหรือมหาการนี่ เขาไม่ค่อยได้ต่อยที่นี่
แต่เปลี่ยนจากเด็กเล็กมาเป็นมหาการแล้วครับคนเดียวกัน
มวยไทยเจ็ดสีครับหมัดขวามาก่อนครับมหาการ เล่นงานกาก้าก่อนเลยครับต่อยลำตัวครับเรียกว่าเปิดดุนี่ครับโดนสวนครับสุดเลยครับ ขวาตรงของกาก้าส่งมหาการ ย่อเลยละครับข่าวสุดลงไป นี่เป็นช็อตแรกๆของมหาการครับเขาเปิดก่อนนะครับ หลังจากปล่อยตัวออกมา ดูหมัดนี้ครับ ไม่ถึงครับโดนแขนครับ งัดศอกครับนี่ศอกระยะประชิด อาทิตย์หน้านะครับเปิดมวยปูนเสือครั้งที่สิบเก้านะครับคู่เอกจะเป็นวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับเสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมคู่รองเพชรมงคลสูงกีฬาห้วยต้มกับธนชาติสจุลเสนและคู่หนึ่งคู่สองมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบเก้า
ครับเป็นนับปฐมฤกษ์สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นั่นคือสัปดาห์หน้าของครึ่งครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทียกที่สองคู่ที่สามครับมหาการแดงเปิดเกมเดินเหมือนเดิมส่วนกาก้ามายังใจเย็นครับระวังตัวแจเลย รู้ดีว่าคู่ต่อสู้นะเป็นมวยแนวไหนครับ
หนักทั้งคู่ครับ
ดูดูความใหญ่แล้วดูเหมือนว่าแดงมหาการได้ใหญ่นะครับ หนามาก
ยกที่แล้วนี่เข่าอ่อน
กาก้าดูบางกว่า
ครับ นี่แหละครับหมัดนี้แหละ
เอาแล้วครับ
ขวาของกาก้าครับ มือซ้ายตกไม่ได้ครับของทางด้าน มหาการ
จุดเปลี่ยนจะเกิดจากหมัดหรือแข้งอ้าวเรียบร้อยเลยครับ
โอ้ย
เรียบร้อยเลยครับไหวไหม
ยาง
ไหวไหมครับขา
โอ้ยางซ้ายครับ
เตะขาครับ
โอ้กระเพกกระเพก
โอ้ยางซ้ายครับ
อันตรายครับอันตรายแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
จบ ยางแตกครับ ยางแตกครับ
โอ้โห
มหาการ
เจ็บครับ
ขาครับโอ้ขาซ้ายครับ
โอ้
เจ็บปวดเลยครับอู้จบสั้นครับกาก้า
สถิติน็อกอีกแล้วครับกาก้า
ดูเลยครับภาพช้าครับ ดูเลยครับจังหวะแตะก่อนนะครับบังเข้าไปครับ แล้วก็ย้ำครับนี่ครับ ขาครับ โอ้มหาการเดอะเล็กครับ ชกอัพแตกครับ ไม่ต้องนับเลยนะครับ กับหลังนี่ที่เตะสูงครับเตะข้างไปข้างบน ขาซ้ายครับตั้งแต่ช็อตแรกแล้วนะครับ มาไวไปไวครับ ยางแตกครับ โอ้ รับรางวัลครับกาก้าไม่ทันเหนื่อยครับ โอ้โหครับน็อกเร็วครับน็อกเร็วก็ได้ดูคู่ชิงแชมป์เร็ว